สวัสดีครับผม เมื่อนี้มีงานกำข้อมาแนะนำสองตัวนะครับ ตัวนี้ว่างทั้งสองนะครับ ในราคา สองพันแปดกับสองพันเก้าครับ เดี๋ยวไปเบิ่งที่ละตัวกันเลยครับ ตัวแรกเป็นงานกำข้อแบบมีแก้มนะครับ ตัวนี้เป็นจับขวาครับผม เป็นประดูทั้งลำนะครับ นี่ครับมีแก้ม มีแก้มฝั่งซ้ายนะครับ จับขวามีแก้มฝั่งซ้าย ครอบไก่อลูมิเนียมครับ ไก่สแตนเลสเซฟนกครับ จับท่อสแตนเลส ปีกเป็น รูสไลด์ ซี เอ็น ซี ครับห้าสิบเส้นครับผม มาชมไทยครับ ไทยจะมีแก้มอยู่ฝั่งซ้ายนะครับ จะเป็น ยิ่งได้เฉพาะคนถนัดขวานะครับ ตัวนี้จับขวาครับ จับขวา ตัวนี้ราคา สองพันเก้าร้อย บาทนะครับ ค่าส่งร้อยห้าสิบครับ ถ้าเก็บปลายทางเลยก็บวกสองร้อยห้าสิบครับ ก็จะเป็น สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทครับตัวนี้ รวมเก็บปลายทางครับ ตัวที่สองนี่ก็เป็นกำข้อ ท้ายเรียบนะครับ เป็นกำข้อคลาสสิกท้ายเรียบครับ เป็นประดูทางลำเมืองนะครับ ชมไทยครับ ตัวไทยสวยครับ ขอบไก่อลูมิเนียมครับ ไก่เป็นสแตนเลสเซฟโนครับ จับท่อสแตนเลส ปีก ซี เอ็น ซี รูสไลด์ห้าสิบเซนนะครับ มาชมไทยครับ ตัวนี้ไทยจะเป็นเรียบๆนะครับ ทั้งสองฝั่ง ยิ่งได้ทั้งก้นถนัดซ้ายและถนัดขวาครับ ไม่ดูตัวนี้ลายงามนะครับ นี่ครับ เป็นงานกำข้อตัวใหม่นะครับ มีอยู่สองกระบอกครับ ตัวนี้สองพันแปดนะครับ ค่าส่งโอนร้อยห้าสิบค่าส่งเก็บปลายทางสองร้อยห้าสิบครับ รวมเป็น ถ้าเก็บปลายทางเลยก็สามพันห้าสิบบาทครับผม พร้อมยิงเลยครับ